แม่ยังสวยกบสุวนันท์ขยันพาลูกสาวน้องณดาปุณณดามาออกงานรับทรัพย์แบบแพ็คคู่อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งงานนี้คุณแม่กบยังถือโอกาสอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังด้วยว่า ตอนนี้ตนทุ่มเทเพื่อพัฒนาการที่ดีของลูกอย่างเต็มที่โดยการให้เรียนพิเศษถึง ห้า วันต่อสัปดาห์ แม้น้องณดาจะเพิ่งมีอายุแค่ขวบครึ่งก็ตามค่ะ
เขาใช้วิธีการเรียนผ่านการเรียนผ่านการเล่นนะแล้วส่วนใหญ่ก็เอาเด็กไปเรียนแต่ว่าก็จะแบบมีข้างในข้างนอกสีต่างๆแล้วก็ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็ทำตามคำสั่งง่ายๆอย่างเรื่องของภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ก็สอนกันอยู่ทุกวันไทยอะไรลูกไทยอะไร go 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 tiger แปลว่า tiger มองอะไรมุกมองกี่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  monkey อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็รู้
แถมงานนี้คุณแม่ดีกรีนางเอกยัง proudly present ถึงความน่ารักของซุปตาตัวน้อยอีกว่า เห็นแววลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแล้วด้วยค่ะ
ชอบเต้นแล้วก็ชอบฟังดนตรีมากค่ะคือฟังเพลงแล้วก็แล้วก็พอได้ยินเพลงก็จะเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะอารมณ์ดีค่ะก็ท่าทางก็จะไม่พ้นแววคุณแม่ใช่ไหมคะสมมุติว่าหยิบรีโมทมาก็จะมาไว้ที่หูก็อืม มีจินตนาการ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบพูดอยู่คนเดียวไม่มีใครพูดด้วย <laughs> ก็ถือว่ามีจินตนาการที่ดีถามว่ามีแววด้านการเป็นแบบนักแสดงแบบแม่ไหมก็ก็ก็น่าจะได้มั้ง
ฉายแววแบบนี้อีกไม่นานรับรองได้เห็นซุปตาตัวน้อยโชว์ฝีมือร้องเต้นเล่นละครให้คุณแม่ภูมิใจแน่นอนค่ะ